สบายดีท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้ข้าพเจ้ามีโอกาสได้มาอยู่แถวๆ ໜອງດ້ວງນີ້ແຫຼະເນາະ. อันนี้โอกาสดีๆ ได้มา บ่อีหลีข้าพเจ้าก็บ่ค่อยได้มาเนาะ มื้อนี้ตอนแลงประมาณ 6 โมงนี่แหละ ข้าพเจ้าสิพาเบิ่งนี่ล่ะ แถวหนองด้วงเฮานี่แหละ ถือว่าเจริญหลายเนาะ ถือว่าเจริญหลาย มื้อนี้เป็นวันที่ 7 เนาะ 7 พฤษภา ปี 2023 เนาะ หรือว่าพุทธศักราช 2566 นี่นะ เห็นบ่ นี่ตลาดหนองด้วง แต่เก่าเป็นตลาดหนองด้วง ตลาดแลงหนองด้วง เดี๋ยวนี้บ่แม่นตลาดแลงหนองด้วง เป็นตึกสูงๆ แล้ว เห็นบ่ นี่นะ หนองด้วง นครหลวงเวียงจันทน์ ตึกสูงๆ มีบันเทิง ห้างสรรพสินค้าเนาะ โอ้ย มันบัง เขาที่ว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละ นี่นะ สูงๆ นี่แหละเนาะ ข้าเจ้าก็ถือว่าโอกาสเนาะ วัน คันสิว่าก็แม่นวันครอบครัวเนาะ ก็เลยว่านี่แหละ อันนี้ก็แม่นโฮงแฮมอันหนึ่ง โฮงแฮมอันหนึ่ง โฮงแฮมตัวนี้อยู่ทางลุ่มมันมีธนาคารการค้าต่างประเทศลาวมหาชน แล้วมันมีຮ້ານອາຫານเนาะ คันสิเว้าຮ້ານอาหารเดอะบูติกเนาะ เดอะบูติก นี่แหละ ຮ້ານອาหารเดอะบูติก ถือว่าຮ້ານອາหารนี่ຮ້ານອາหารที่แซ่บสมควรเด้ท่านผู้ชม มันมีอาหารหลายประเภท อาหารจีน อาหารไทย อาหาร เนาะ ทุกอย่าง จะกินสารพัดอาหารเนาะ อันนี้นะ อยู่ชั้น 2 นี่เนาะ อาหารนะมีอันคักๆ เป็นเป็ดปักกิ่ง หูฉลามเนาะ แล้วก็ตั้งแต่อาหารไทย ปลากระพง ปลาเก๋า ปลาหิมะเนาะ ประเภททะเลก็แม่นกั้งเนาะ ปูเนาะ กุ้งมังกร ใผอยากกินหยังก็มาสั่งกินอยู่นี่แหละ เพราะว่าแหล่งนี้เป็นแหล่งเจริญรุ่งเรืองเนาะ แต่กี้ก็เป็นตลาดแลงหนองด้วงเก่าเนาะ สมัยข้าพเจ้าน้อยๆ ก็เขาเอิ้นว่าตลาดแลง ตลาดเช้าหั้นอยู่แถวขัวดิน หนองด้วงเขาเอิ้นว่าตลาดแลงเนาะ นี่นะ แต่ก่อนหั้นที่เราผู้ชาย รุ่นข้าพเจ้าเนาะ รุ่นข้าพเจ้าเพิ่นเอิ้นว่าเบบี้บูมเนาะ เบบี้บูม หรือว่ารุ่นไดโนเสาร์ แถวนี้ให้เข้าใจว่าข้าพเจ้ายืนอยู่นี่แม่นว่า เขาเอิ้นป่ากล้วยเด้อ ป่ากล้วย ผู้ใดรุ่นเบบี้บูมนี่แม่นฮู้ดีแหละ ป่ากล้วยหมายถึงหยัง ป่ากล้วยหมายถึงบ่อนบันเทิงสำหรับให้แก่ผู้ชายเนาะ นักท่องเที่ยวชาย อันที่ว่ามาท่องเที่ยวแบบราคาถูกๆ มาท่องเที่ยวบ่เว้าหลายเว้ายาวในชีวิต อันนั้นละเมิดลิขสิทธิ์เนาะ ผู้ชายอยากมาเที่ยวในราคาถูกๆ คันเทียบใส่ประเทศไทยก็แม่นว่า อันอาจจะแม่นพัดพงบ่อิหยังไปหั้นน่ะ หั้นน่ะเด้อ เทียบเอา เขาสิเว้าตรงหลายมันสิเนาะ มันสิละเมิดลิขสิทธิ์เนาะ อันนี้แหละ ตลาด ข้าพเจ้ายืนอยู่นี่เป็นสี่แยกแต่ก่อน ข้าพเจ้ายังเป็นบ่าวน้อย แล้วไปมาเที่ยวแบบภาษาอันเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยเนาะ แต่ว่าข้าพเจ้านี่รุ่นเบบี้บูมแล้วนั่นน่ะ รุ่นอาวุโสแล้ว เขาเอิ้นรุ่น มันมีรุ่น อันรุ่น X รุ่น Z เด้ เจน Z เจน X ข้าพเจ้าหั่นเจนเบบี้บูมเนาะ ใผก็เข้าใจเนาะ หลายๆ ท่านก็สิเข้าใจหั้นแหละ นี่นะ มันนี่มันบ่แม่นแล้ว มันแม่นตึกสูงๆ หลายๆ ชั้นแล้วบัดนี้นะ มันบ่มีแล้วคำว่าป่ากล้วยหั้นน่ะ นี่แหละ นี่เด้ นี่แหละ เลี้ยวไปทางนี้แหละ นับแต่นี่ไปทางหน้าครับ เลี้ยวเห็นนี่นะ นี่นะ ไปพุ่นละแม่น อันน่ะ ตลาดเนาะ แต่กี้ก็เป็นหนองน้ำ เขาเอิ้นป่ากล้วยแถวนี้น่ะ ข้าพเจ้ายืนอยู่นี่ นับแต่ยืนอยู่นี่ไปข้างหน้า เขาเอิ้นป่ากล้วยแหละ มาเที่ยวมาหลิ้นเนาะ นี่น่ะ บัดนี้บ่แม่นป่ากล้วยแล้ว มันแม่นอันนั้น มันแม่นเซ็นเตอร์พอยต์แล้วบัด เซ็นเตอร์พอยต์แล้ว ไปข้างหน้ามันเป็นตลาด เขาเจ้าสิบ่ได้ย่างไปแบบเมื่อยปวดตีน อันนี้ก็ตึกเขาเจ้าเฮ็ดสูงๆ นี่นะ พาเบิ่งนี่นะ นี่ ถือว่าเดี๋ยวนี้เป็นชุมชนแล้ว ชุมชนเซ็นเตอร์พอยต์หนึ่งแล้วเนาะ นี่นะ แต่ว่าเว้าเรื่องถนนหนทางเนาะ ข้าพเจ้าก็บ่อยากเว้าเนาะ หนทางก็ส่ำนี้แหละ นครหลวงเวียงจันทน์เฮาได้ส่ำนี้ก็ดีแล้ว ที่ไปเทียบเนาะ คือข้าพเจ้าเคยไปอยู่กรุงทอกกรุงเทพฯ อันนั้นบ่เทียบเลยเนาะ อันเพิ่นประเทศที่ เพิ่นเป็นประเทศที่ว่า อันนั้น พัฒนามาแล้ว เฮานี่ประเทศกำลังพัฒนา จึงค่อยว่าอีหยังก็ค่อยเป็นค่อยไป ได้ส่ำนี้เฮาก็ถือว่าดีหลายสมควรแล้วนี่เนาะ นี่นะ เอาประวัติน้อยๆ เนาะ ให้ผู้ใดรุ่นข้าพเจ้าเนาะ เบบี้บูมนี่ก็สิฮู้ละ ข้าพเจ้ายืนอยู่นี่แม่นป่ากล้วยเนาะ ข้างหน้าพุ้นละแม่นตลาดแลงหนองด้วงเนาะ เนาะ เด็กรุ่นใหม่ๆ บ่เข้าใจดอก บ่ฮู้ดอกคำว่าป่ากล้วยหั่นน่ะ ก็ว่าป่ากล้วยก็เป็นป่าต้นกล้วยหั่นซื่อๆ เข้าใจแบบนั้นก็แบบแซมๆ เนาะ เห็นบ่ อันนี้ร้านอาหาร เห็นบ่ ก็มีคนกินหลายหลวงหลายภายมากเนาะ นี่ สิพาย่างขึ้นไปเทิงพุ้นละ ซอกอยู่ซอกกินแล้ว มื้อแลงมาละหิวเด้เนาะ นี่ วันแสงบูติกโฮเทล นี่เป็นโฮงแฮมเด้อ โฮงแฮมวันแสงบูติกโฮเทล แต่ว่ามันมีร้านอาหารอยู่นี่ ร้านอาหารอยู่ ร้านอาหารเดอะบูติกอยู่ชั้น 2 ร้านเดอะบูติกอยู่ชั้น 2 นี่ โอ้ อาหารเพิ่นก็เคยมากินเทื่อนึงแล้ว แซ่บนะ สิพาขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงพุ้นล่ะเนาะ เขาเจ้าก็พาย่างขึ้นไปร้านอาหารเดอะบูติกนี่นะ ขี่ดอก สิย่างเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ คอยย่างขึ้นไป ร้านอาหารอยู่ชั้น 2 นี่เด้เนาะ เขาเจ้าฮ้อนอาหารแล้วอาจจะได้ยุติเนาะเพราะว่ามันสิละเมิดลิขสิทธิ์เพิ่นเปิดเพลง คันเปิดเพลงแล้วนี่โอ้ยได้เหมาะได้หยุดแล้ว ละเมิดลิขสิทธิ์เพิ่นเด้เขาเจ้าก็ถ่ายสดเด้ นี่ รีเซพชันโรงแรม นี่ เห็นบ่ย่างมาปั๊บก็เป็นร้านอาหารโลดซั่น สองโลดนี่นะ ฮอดแล้วก็เพิ่นเปิดเพลงแล้วก็สิได้ยุติเนาะ เพราะว่ามันละเมิดลิขสิทธิ์เพิ่น คันว่าเพิ่นบ่เปิดเพลงก็สิ ค่อยๆถ่ายเอาบรรยากาศ เนาะนี่นะเหล้าแว่งโอ้เหล้าแว่งกับละเมิดลิขสิทธิ์ บ่ได้ได้ถ่ายเหล้าแว่งนี่ก็เพิ่น ถูกละเมิดลิขสิทธิ์แล้วแหละเอ้าบ่เอา เนาะเหล้าวอกเหล้าแว่งนี่ถ่ายบ่ได้เพราะว่า มันละเมิดลิขสิทธิ์เพิ่น เป็นเหล้ายาปาแป้งนี่ถ่ายบ่ได้ท่านผู้ชม ละเมิดลิขสิทธิ์โลด เอาแต่โต๊ะอาหารจังซี่แหละ เห็นบ่นี่แหละห้องอาหารนะ เนาะ ห้องอาหารโต๊ะ VIP โต๊ะพิเศษ แล้วก็โต๊ะ อันนี้ห้องครัวเพิ่นเด้อนี่เด้อ นี่แหละห้องครัวเพิ่นโอ้ยเพิ่นก็เฮ็ด มาตรฐานสวยงามสะอาดสะอ้าง ดีแล้วเพิ่นบ่เปิดเพลงนั่น เนาะร้านอาหารเพิ่นเฮ็ดให้เห็น มีกระจกแก้วให้เห็นว่าเพิ่นครัวกินแนวใด ให้เฮาเห็นความสะอาดสะอ้างความ แซ่บความซอยหั่นน่ะปรุงแต่งแนวใดหั่นน่ะอยากเบิ่งก็มาเบิ่งเอาเองโลด นี่นะเอา สิเข้าไปพุ่นแล้วบัดนี้นะ เขาเจ้าก็จองพุ่นละ VIP พุ่นละไว้ นะ เนาะ นี่โอ้ย สวยงามสวยงามนี่ล่ะ โดนๆค่อยมาเทื่อนึง เนาะแถวหนองด้วงเฮานี่ล่ะเด้อ แถวตลาดแลงหนองด้วงเก่าเดี๋ยวนี้มันก็เป็น อันน่ะโมเดิร์นโมเดิร์นเลยแล้วมีโรงแรมโรงหอก เขาเจ้ายืนอยู่นี่ก็เป็นโรงแรมเนาะแต่ว่าสั้นเขาเจ้ายืนอยู่นี่ก็เป็นร้านอาหาร ร้านอาหาร สวัสดีครับ โอ้วันเกิดแอลล่า มึงบอก
โดย
เออไปเข้าไปวันเกิดซะนะ
พ่อแม่เฒ่าเข้าไป
เออ
พ่อแม่เฒ่ามาแล้ว
นี่แหละ
พ่อแม่เฒ่ามาแล้ว พ่อแต่
เขาเจ้าก็สิได้ยุติคลิปไปเท่านี้เนาะโชคดีโชคดีหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ นี่นะบรรยากาศ Happy birthday เอลล่า Happy birthday เอลล่าเอายุติก่อนโชคดีโชคดี